ตรงหน้าวันยัน ยกอก อึ๊บ กับผมพันตำรวจโทวัชระทองนนโพ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรธรรมกาของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ระเบียบฮัก
เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในบางพื้นที่มีการจัดงานเฉลิมฉลองเดินทางกลับภูมิลำเนาตลอดจนไปพักผ่อนท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆและปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในวันนี้ แถวและทำพิธีปล่อยแถวป้องกันอาชญากรรมในหัวในครั้งนี้ครับ
กาญจนบุรี ผู้แทนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า ผู้แทนผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองกาญจนบุรี นายอำเภอเมืองทร สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยวกาญจนบุรี สารวัตรตำรวจทางหลวงนบุรี การปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ขอขอบคุณ มูลนิธิทุกท่านที่เสียสละทุ่มสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองปกปักรักษาให้ทุกท่าน
ตรงหน้าวันยัน ยกอกอึ๊บ
โทพิเชษชัยจันทร์พรหมรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสำรองครับ
กับผมพันตำรวจโทอำนาจ ปรีชาวาสรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานี
สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีครับ
การป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองขาวครับ
สมันท่าชีพสพ สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ด่านมะขามเตี้ย
ธรสำรองครับ ผมพันตำรวจเอกธวัชชัย
ต้องขึ้นรถให้เรียบร้อยนะครับ
เราเกิดเป็นไทยสมใจอาจิตเขาอาสาฟันฝ่ารักษาถิ่น
ครับ ครับทุกท่านนะครับ รับ
เราเกิดเป็นไทยสมใจอาจินราบริปูอยู่บนพื้นดินจะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย
เคารพครับ
ทัพบกปกป้องคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอมหัวมิตรใด
ครับเป็นรถของ
เลือดเนื้อพลีให้ยอมถวา
ตมครับตามมาด้วย
ย
สหนะครับมณฑลทหาร
ยอมอุทิศใจกายชีวะ
บกที่สิบเจ็ดนะครับตามมาด้วย
เรารบจนใจขาดเพื่อชาติของไทย
กองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเป็นสายตรวจจราจรนะครับของสภ.เมืองนะครับเป็นสายตรวจแต่ละ สถานีนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดสถานี
วีรชนสมชื่อคือบางระจันจำมันกันไว้เราเกิดมารุ่นหลังคงไม่ยอมง่าย ขอตั้งใจว่าจะ ปฏิญารวมรักษาไทยมันใจไม่หวั่นรุกรองประจันทองที่มันทลาย เราไม่ยอมถอยร่นเราคงรบจนเลือดหยาดสุดท้ายหา ศัตรูมักน้อยสู้ตายฝากลายไว้ให้ ณรงการศึกเกียรติมีบันทึกจารึกประวัติศาสตร์คุณความดีสามารถไม่รีแพ้พินาศถอยไป วีรชนสมชื่อคือบางระจันจำมันกันไว้เราเกิดมารุ่นหลังทุกวัยไม่ยอมเลยง่าย ขอตั้งใจว่า
หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองสืบนะครับ
ยา
ก็เป็นหน่วยงานที่เข้ามานะครับ
รักษาไทยมั่นใจ
อันนี้เป็นมูลนิธิ
เราประจันทองที่มันทลาย
พิทักษ์การ นะครับ
เราไม่ยอมถอยรบเราคงรบจนเลือดหยาดสุดท้าย ศัตรูมักน้อยสู้ตายฝากลายไว้ให้ ชายเชื้อชาติชาติไทยเก่งกาจใจชะกัน
ครับก็เป็น